สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NUGIRL อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ คริสแค่คันหัวค่ะ ไม่ได้เป็นเหานะ เซ็งมากเลยค่ะ เวลาคันเนี่ย บางทีก็เกาจนเสียบุคลิกภาพไปเลย คิดเชื่อว่าเพื่อนๆก็เคยเจอปัญหานี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ คอลัมน์ Hair Care จะมาช่วยเรารักษาการคันกัน เย้ รับรองว่าง่ายสุดๆ แต่จะง่ายขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ บอกแล้วว่าง่ายสุดๆ สาวๆ สามารถทำได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนหนังศีรษะของเราค่ะ ทำให้อาการคันเนี่ยหายไปหมดเกลี้ยงเลย ส่วนน้ำมันมะกอกเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะของเราและเส้นผมของเราค่ะ ต่อไปก็สบายใจได้แล้ว ไม่ต้องคอยเกาให้หงุดหงิดใจอีกแล้วค่ะ สาวๆ คนไหนทำแล้วอย่าลืมมาอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คริสตินกับคอลัมน์ Hair Care ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ บ๊ายบาย